อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดินบินอับดุลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนอะมาบะอ์ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการของเราในเรื่องของซีรีส์ซึ่ง จะสอนให้กับเยาวชนไม่ใช่แค่เยาวชนครับทุกท่านที่ศึกษาหาความรู้ทุกท่านนะครับขออัลเลาะห์ทรงเพิ่มพูนความดีให้กับทุกท่านเลยนะครับในซีรีส์ของเรา สี่สิบ หะดีษพื้นฐานสำหรับเยาวชนนะครับ สี่สิบ หะดีษอิหม่ามนะวะวี นะครับ ใน อี พี ที่สิบแปดวันนี้นะครับหะดีษที่สามสิบห้าและก็สามสิบหกพี่น้องรู้ไหมว่าหะดีษเนี่ยมีความสำคัญและก็ใครก็ตามที่รับฟังโดยเฉพาะเยาวชนนะ ถ้าท่านเอาไปทำได้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเลยนะครับ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าอันอบีฮุรอยเราะห์ตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาตะฮาซะดูวะลาตะนาญะซูวะลาตะบากอดูวะลาตะดาบะรูวะลายะบิอบะดุกุมอะลาบัยบะด วะกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานะ นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้อิจฉา อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยขึ้นสูงก็คือแข่งกันขึ้นราคาสินค้า นะครับ จงอย่าได้เกลียดชังซึ่งกันและกัน อย่าได้ เป็นศัตรูหางเหอะอะไร หาง มันห่างออกจากกันไม่ยุ่งกัน เข้ากันไม่ได้ นะครับและก็อย่าได้ขายของตัดหน้าซึ่งกันและกันดูนะ และพวกท่านทั้งหลายจงเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ที่เป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน หะดีษนี้เริ่มต้นมาคือ อย่าสร้างความเป็นศัตรูกับพี่น้องมุสลิมครับ หะดีษนี้เริ่มต้นเลยนะพวกท่านทั้งหลายอย่าสร้างความเป็นศัตรูระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและจงเป็นพี่น้องเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ด้วยกันเนี่ยเป็นพี่น้องกัน อันมุสลิมูอาคุนมุสลิมี มุสลิมคนหนึ่งเป็นพี่น้องของมุสลิมอีกคนหนึ่ง ลายัสลิมุฮูวะลายัคซุลุฮูวะลายัคซิบุฮูวะลายะฮกิรุฮู เขาจะต้องไม่อาธรรมต่อพี่น้องของเขา เขาจะต้องไม่ไม่โกหกใส่ร้ายอาธรรมและไม่ด้อยค่าพี่น้องของเขา และท่านนบีก็บอกอัตตักวาฮาฮูนายุวะยุชีรุอิลาซดริฮิซะลาสมารอตินและท่านนบีบอกตักวาอยู่ตรงนี้ครับชี้ไปที่หัวอกของท่าน ไปที่หัวอกของท่านถึงสามครั้งชี้ไปตรงไหนตักวาอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นบีชี้ไปที่ตรงนี้สามครั้ง บิฮัสบีอิมริอินมินัชชัรริอัยยะกิรออะคอฮุนมุสลิม มันเป็นเพียงพอแล้วที่คนหนึ่งจะได้รับความชั่วจากการที่เขาไปด้อยค่าดูถูกพี่น้องมุสลิมของเขา กุลลุมุสลิมอะลัลมุสลิมิฮารอมุนดะมุฮูวะมาลุฮูวะอิรดุฮู มุสลิมทุกคน หน้าที่ที่มีต่อพี่น้องมุสลิมของเขาเป็นที่ฮารอมดังนี้นะครับในเรื่องดะมูฮู เลือดเนื้อของเขาเป็นที่ฮารอม วะมาลุฮูทรัพย์สินของเขาเป็นที่ฮารอม วะอิรดุฮู ชื่อเสียงของเขาเป็นที่ฮารอมหมายความว่าไงมุสลิมมีเกียรติ ไม่อนุญาต ให้ใครไปทำร้ายเขา ไม่ให้ใครไปขโมยทรัพย์สินของเขาไม่ให้ใครไปทำลายชื่อเสียงของเขานี่คือสิทธิของพี่น้องมุสลิมด้วยกันครับ นี่คือสิทธิที่ท่านนบีสอนว่ามุสลิมไม่อนุญาตให้สร้างความเป็นศัตรู ไม่อนุญาตให้สร้างความเป็นศัตรูไม่อนุญาตให้ไปลักขโมยของเขาไม่ไปขายตัดหน้าเขาไม่ไปทำร้ายเขาไม่ไปด้อยค่าเขาไม่ไปรังเกียจเขาไม่ไปฆ่าเขา ทั้งหมดนี้นะครับ ที่อยู่ในหะดีษนบีเนี่ยบ่งบอกถึงการให้เกียรติกับพี่น้องมุสลิม และนั่นคือเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่ท่านเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเมื่อท่านเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ท่านต้องเป็นพี่น้องซึ่งกันและกัน พี่น้องครับ รู้ไหมว่านักวิชาการได้ อธิบายว่าหะดีษบทนี้ท่านได้ประโยชน์อะไรบ้างข้อที่หนึ่ง อิสลามห้ามการอิจฉาริษยา การขายตัดหน้าพี่น้องด้วยกัน ไม่อนุญาต การขายตัดหน้าการซื้อตัดหน้าก็เช่นเดียวกันที่จะทำให้เกิดการโกรธเคืองและสร้างความเป็นศัตรูระหว่างมุสลิมไม่อนุญาต ข้อที่สอง ห้ามในสิ่งที่จะเป็นสื่อหรือเป็นเหตุทำให้ความโกรธเคืองเนี่ยเกิดขึ้นไม่อนุญาต และไม่อนุญาตให้ตัดขาดจากพี่น้องมุสลิม ตัดขาดที่นี้หมายถึงว่าคนนี้มีปัญหาเรื่องอะไร อ๋อขายของตัดหน้าก็เลยบอกว่าไอ้นี่ ไม่ยุ่งด้วยแล้ว เขาไม่ใช่พี่น้องเราเนี่ยแหละระวัง อันตรายครับ ข้อที่สาม สนับสนุนให้บรรดามุสลิมทั้งหมดเป็นพี่น้องกันรักกันกลมเกลียวกัน เราพื้นฐานคือทำไมเป็นพี่น้องมุสลิมถึงเรียกว่าพี่น้องมุสลิมทั้งหมดเพราะอะไรเพราะท่านอยู่ภายใต้ศาสนาเดียวกัน อยู่ภายใต้บทบัญญัติของพระเจ้าเดียวกันนบีท่านเดียวกัน นะครับข้อที่สี่ ความเป็นพี่น้องมุสลิมนั้นจะนำพาสู่คุณงามความดีและจะปกป้องเขาจากการการที่เป็นการสร้างความอันตรายและเสียหาย เอาง่ายๆนะครับว่า บ้านคนหนึ่งสมมุตินะบ้านคนหนึ่ง เขามีเพื่อนบ้านรอบบ้านเลย กับบ้านคนหนึ่งมีศัตรูรอบบ้านบ้านไหนมีความสุขมากกว่ากัน นะระหว่างบ้านที่มีศัตรูรอบบ้าน แต่เขามีกล้องวงจรปิด กับบ้าน ที่เขามีแต่คนที่รักเขาอยู่รอบบ้าน เวลาโจรขโมยเข้าบ้านเขาอ่ะ อันไหนคิดว่ามันจะมี เขาเรียกว่าคุณค่ามากกว่ากัน สมมุติโจรเข้ามาบ้านเขา บ้านที่มีแต่เพื่อนบ้านที่ดี เพื่อนบ้านก็จะเป็นไงเป็นพี่น้องมุสลิมเขาเขาก็จะเห็นว่าเอ้ยคนนี้เข้ามาขโมยเขาก็จะปกป้องคนนี้จากการโดนอาธรรม แต่ถ้าหากว่าท่านมีแต่ศัตรูโจรรอบบ้านเลย โจรรอบบ้านเลย และก็เป็นไงครับ โจรเข้าบ้าน คิดหรือว่าเพื่อนบ้านของท่านที่ท่านไปสร้างเป็นโจรอ่ะ เขาจะเอ็นดูท่านจะดูแลบ้านให้กับท่านเห็นโจรเข้าแล้วบางทีเขาสมน้ำหน้าด้วยนี่แหละครับดังนั้นอิสลามจึงพยายามทำลายการสร้างความเป็นศัตรู โดยที่มีรายละเอียดคือถ้าหากว่าเขายังอยู่ในกฎเกณฑ์หลักการศาสนาของอัลเลาะห์อยู่แต่ถ้าไอคนที่เราสร้างความเป็นศัตรูเขาสร้างความเป็นศัตรูกับอัลเลาะห์และรอซูลก่อนอันนี้อีกกรณีหนึ่ง หมายความว่าไง ไอ้นั่นเขาทำ สิ่งที่เป็นชิริก สิ่งที่เป็นบิดอะห์หน้าที่ของเราไม่ใช่เราต้องไปรักเขาในสิ่งที่เขาทำครับเราต้องไปห้ามปรามความชั่วของเขานี่คืออามานะห์นี่คือหน้าที่ ประการต่อมา ข้อที่ห้า มุสลิม นะครับเป็นที่ฮารอมเลยที่จะไปอาธรรมพี่น้องของเขา ไปโกหกใส่พี่น้องของเขาไม่อนุญาตครับใส่ร้ายไม่ได้ ข้อที่หก อันตรายของการด้อยค่าพี่น้องมุสลิมดูถูกพี่น้องมุสลิมนี่คือความชั่วครับ ข้อที่เจ็ด ตาชั่งในเรื่องความดีจริงๆเนี่ยมันคือตักวา มันคือตักวาดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าอินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติที่สุดในหมู่ของพวกท่านคือ หน้าที่อัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่มีความยำเกรงที่สุดในหมู่พวกท่าน และข้อที่แปด ตักวาสถานที่ของมันคือหัวใจ นี่สำคัญครับ ตักวาสถานที่ของมันคือหัวใจเมื่อหัวใจท่านดีมันจะทำให้ส่วนอื่นดีไปด้วย ข้อที่เก้าตักวาที่เกิดขึ้นในหัวใจมันจะมีผลต่อการปฏิบัติของท่าน เมื่อท่านมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ที่เกิดขึ้นในหัวใจการกระทำของท่านมันจะไปในทางที่ดีคำพูดของท่านมันจะไปในทางที่ดีนั่นเอง ข้อที่สิบ ห้ามการเป็นศัตรูกันระหว่างพี่น้องมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ไปทำร้ายเขาให้เกิดเลือด ไปฆ่าเขาไม่อนุญาต ในทางด้านทรัพย์สินไปขโมยเขาก็ไม่อนุญาตและทางด้านเกียรติยศชื่อเสียงของเขา ไปใส่ร้ายเขาจนกระทั่งชื่อเสียงของเขาเสียหายก็ไม่อนุญาต นี่หะดีษนบีเนี่ยบ่งบอกถึงสิทธิของพี่น้องมุสลิมครับ สำคัญ หะดีษต่อมาครับหะดีษที่ สามสิบหก อัลหะดีซุวัสสลาซูนอันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนมันนัฟฟะซะ อันมุมินินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิเยามินกิยามะห์ มีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่ปลดทุกข์ ให้กับผู้ศรัทธาคนหนึ่งคนใดความทุกข์ยากในดุนยา เห็นเขาทุกข์ เห็นเขาลำบากในดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบินเยามินกิยามะห์ อัลลอฮ์จะทรงปลดทุกข์ของเขาของคนที่ช่วยเหลือคนคนนี้นะครับ ความทุกข์ยากของเขาในวันกิยามะห์ มาชาอัลลอฮ์ บ่งบอกถึงการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอัลลอฮ์ช่วยเหลือท่านครับ วะมันยัสซรอะลามุอซิรินยัสซรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ใครก็ตามที่ช่วยเหลือให้ความง่ายดายกับผู้ที่มีความยากลำบากคนที่ประสบกับความทุกข์ยากความยากอยู่เนี่ยอัลลอฮ์จะทรงทำให้เขาเกิดความง่ายดาย ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ช่วยเหลือเขาอัลลอฮ์จะช่วยเหลือ วะมันซะตรอมุสลิมันซะตรอซะตรอฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ใครก็ตามที่เขาไปปกปิด บาปของพี่น้องมุสลิมของเขา เห็นคนที่เขาทำชั่ว แต่ไปเตือนไม่ใช่ว่าปกปิดเห็นทำบาปแล้วปล่อยนะไม่ใช่นะแล้ว ที่ปกปิดคือเห็นคนนี้ทำชั่วไปทำซีนามาเราเห็นคนเดียวสมมตินะครับสมมติเราเห็นคนนี้ทำซีนาเห็นแบบชัดๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เราเองอ่ะแต่ไม่มีพยานสี่คนอามานะของเราคือเราต้องไปเตือนเขาว่าที่ท่านทำอ่ะมันผิดนะท่านต้องตะบัดตัวนะแต่ฉันจะไม่ไปเล่าให้ใครฟัง รู้ว่านั่นน่ะทำบาป แต่เราไปห้ามแล้วว่าอย่าไปทำอีกนะนั่นคือบาป และเตือนเขา และเราก็ปกปิดบาปของเขาด้วย อัลลอฮ์จะทรงปกปิดบาปของเราในโลกนี้และก็โลกหน้า ไม่ใช่ปกปิดบาปแบบผิดๆนะเห็นเพื่อนทำชั่วเอ้ยปล่อย ปล่อยไปเลยเหลือเราปกปิดเฮ้ยอันนี้เข้าใจหะดีษผิดครับ หะดีษหมายความว่าไงครับหะดีษของท่านนบีท่านปกปิดบาปของเขาคือท่านรู้ว่านั่นน่ะคือผิด และท่านต้องเตือนอามานะห์ของท่าน เตือนเขาเตือนเขาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยท่านปกปิดเขาอัลลอฮ์จะทรงปกปิดบาปของท่านด้วย เพราะท่านทำตามอามานะห์ของท่านแล้ว และหะดีษนี้สวยมากครับ ในหะดีษนี้ ท่านนบีบอกว่าวัลลอฮุฟีอาอุนินอาบดีมากานันอับดุฟีอาอุนิอาคีฮิ และอัลลอฮ์จะทรงอยู่ในการช่วยเหลือบ่าวตราบใดก็ตามที่บ่าวยังช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ หะดีษนี้สวยมาก และอัลลอฮ์จะทรงอยู่ในการช่วยเหลือบ่าวตราบใดก็ตามที่บ่าวยังยังคงช่วยเหลือพี่น้องของเขา ดังนั้นครับท่านอยากให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือท่านไหม ช่วยเหลือพี่น้องของท่านสิ ดูอาให้กับเขาบริจาคให้กับเขาปลดทุกข์ปลดยากทุกอย่างที่มันประสบกับเขาช่วยเหลือเขาและอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือท่าน และหะดีษต่อในในหะดีษเดียวกัน พี่น้องอาจจะเคยเจอว่ามันซะละกะตอรีกอนยันตะมิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์ และใครก็ตามนะครับ ท่านนบีบอกว่า และผู้ใดก็ตามที่เดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ อัลลอฮ์จะทรงประทานความง่ายดายซึ่งหนทางที่จะนำพาเขาสู่สวนสวรรค์ ดังนั้นเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็นนักศึกษาหาความรู้ที่ เนียดต้องการแสวงหาความรู้เพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทรงให้แนวทางที่ง่ายดายเรียบง่ายที่จะนำพาเขาสู่สวนสวรรค์กี่มากน้อยแล้วครับที่กลับเนื้อกลับตัวมาสู่หลักการอิสลามมาศึกษาหาความรู้และอัลลอฮ์ให้บั้นท้ายชีวิตของเขาอยู่ในคุณงามความดี ขอดุอานะครับให้ผมและพี่น้องได้อยู่ในคุณงามความดีจนกระทั่งวาระสุดท้ายในขณะเดียวกันหะดีษนบียังมีต่อครับว่ามัชตะมาเกามุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ยะตลูนกิตาบัลลอฮ์วะยะตะดารอซูนะฮูบัยนะฮุมอิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะวะฆอชิยัตฮุมุรเราะห์มะวะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะวะซะกะเราะฮุมุลลอฮ์ฟีมันอินดะฮูวะมันบัตตะบิฮิอะมะละฮูลัมยุสริอบิฮินะซะบุฮูรอวาฮุมุสลิมบิฮาซัลลัฟ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อ บอกต่อว่าและไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดมารวมตัวกัน มารวมตัวกันณที่บ้านหลังหนึ่ง จากบรรดาบ้านของอัลเลาะห์หมายถึงอะไรบ้านของอัลเลาะห์หมายถึงมัสยิดมารวมตัวกันที่มัสยิด โดยที่พวกเขาอ่านอัลกุรอานของพระองค์อัลลอฮ์และศึกษากันระหว่างพวกเขานอกจากนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงประทานความสกีนะความสงบนิ่งเกิดขึ้นมาในหัวใจของพวกเขามาให้กับพวกเขาวะเราะห์มะห์และความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าจะปกคลุมพวกเขาใครก็ตามที่อ่านกุรอานในมัสยิด ศึกษาอัลกุรอานในมัสยิดอัลลอฮ์จะทรงประทานความสกีนะความสงบนิ่งในหัวใจ และความเมตตาของอัลลอฮ์จะทรงมาปกคลุมพวกเขา บรรดามาลาอิกะฮ์จะเอาปีกมาห้อมล้อมพวกเขา เอาปีกมาห้อมล้อมพวกเขาและพระองค์อัลลอฮ์จะทรงกล่าวถึงชื่อของพวกเขาณที่บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่กับพระองค์ด้วย และผู้ใดก็ตามที่การงานของเขาขาดตกบกพร่อง เชื้อสายของเขา ราชวงศ์วงตระกูลของเขาก็มิอาจจะช่วยให้เขาสูงส่งได้ มาชาอัลลอฮ์ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมด้วยกับสำนวนนี้กำลังสอนอะไรครับ ต่อให้ท่านจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตมาจากไหนมีเงินทองทรัพย์สินขนาดไหนก็มิอาจที่จะยกสถานะของท่านขึ้นได้ในสวรรค์เมื่อท่านตายไปแล้วเมื่อท่านไม่ทำคุณงามความดีอามันท่านน้อยแต่ท่านมีเงินเยอะท่านมีตระกูลที่ดี ก็มิอาจที่จะยกท่านให้สูงส่งได้ นี่ครับพี่น้องยิ่งใหญ่ไหมหะดีษบทนี้กำลังบ่งบอกอะไร เชคอับดุลมุสซินอับบาสอันบาดัรท่านได้ บอกว่าสิ่งที่ได้จากหะดีษบทนี้นะครับอันดับที่หนึ่ง ส่งเสริมให้ช่วยกันปลดทุกข์พี่น้องมุสลิมในดุนยาแล้วเราจะช่วยเหลือเขาในอาคิเราะห์ ในวันกิยามะห์ อันดับที่สองครับ การตอบแทนมันมาจาก ชนิดเดียวของการกระทำถ้าเป็นภาษา แบบบ้านเมืองเราอะนะ กรรมตามสนอง นะครับ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง หมายความว่าทำอย่างไรก็จะได้แบบนั้นนั่นเอง ดังนั้นการที่เขาช่วยปลดทุกข์พี่น้องของเขาอัลลอฮ์จะช่วยเขาเช่นเดียวกันกับที่เขาช่วยพี่น้องของเขา ข้อที่สามครับ ส่งเสริมให้ช่วยเหลือให้เกิดความง่ายดายกับผู้พี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่กำลังลำบาก นะครับ ข้อที่สี่ ส่งเสริมให้ปกปิดข้อตำหนิของพี่น้องมุสลิม เพราะมันมีมัสลาฮะอยู่มันมีผลดีอยู่ในการปกปิด นะครับ แล้วเราจะช่วยปกปิดเราในดุนยาและอาคิเราะห์ห้า ส่งเสริมให้ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม นะครับ เมื่อเขาช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยเหลือเขาด้วย ข้อที่หก หะดีษบทนี้อธิบายถึงความประเสริฐของการศึกษาหาความรู้ศาสนาครับ ความประเสริฐของการศึกษาหาความรู้ศาสนาที่จะนำพาให้ท่านเข้าสู่สวรรค์ ข้อที่เจ็ดครับ ความประเสริฐของการรวมตัวในมัสยิด เพื่อที่จะอ่านอัลกุรอานไม่ใช่อ่านกุรอานแบบเป็น ซูฟีแบบอ่านพร้อมๆกันนะไม่ใช่นะครับแต่อ่านกุรอานของใครของมันและมีการตะดับบุร หรือมีฮะละกออัลกุรอาน นะครับศึกษาอัลกุรอานด้วยกัน ข้อที่แปดครับ การศรัทธาและการทำความดีนั้นน่ะคือสาเหตุที่จะทำให้ได้เข้าสวรรค์ การที่มีอีมานและทำความดีคือสบับสาเหตุที่จะทำให้เขาได้เข้าสวรรค์และจะทำให้สถานะมันจะสูงส่งขึ้นได้ณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยิ่งทำดีมากสถานะยิ่งยิ่งสูงยิ่งอีมานเยอะสถานะยิ่งยิ่งสูง และสุดท้ายครับ ข้อที่เก้า เกียรติในเรื่องเชื้อสายวงตระกูล โดยที่คนนั้นไม่ได้ทำความดีอะไรเลย เกียรตินั้นมันไม่ได้ช่วยให้คนนั้นได้เข้าสวรรค์เลยหน้าที่อัลลอฮ์ เขาอาจจะเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เป็นคนที่สูงส่ง ในสังคม แต่เขาไม่ได้ทำความดีอะไรเลย เมื่อเขาเสียชีวิตไปเกียรติยศศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้เลย บ่งบอกว่าอิสลามมีความยุติธรรมแม้จะเป็นกับคนยากจนก็ตาม นะครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ถึงช่วง Meem สามคำถาม EP ที่สิบแปด หะดีษนะครับ หะดีษที่สามสิบห้า สามสิบหก ข้อที่หนึ่งครับหะดีษที่สามสิบห้าท่านนบีกำลังห้ามอะไรแก่พี่น้องมุสลิม กอไก่การแกล้งคนอื่น ขอไข่การทำร้ายพี่น้องมุสลิมคอควายการสร้างความเป็นศัตรู ข้อที่สองครับตักวา ที่เรียกว่าความยำเกรงท่านนบีชี้ไปที่จุดใดในร่างกายของท่าน กอไก่ชี้ไปที่ลิ้น ขอไข่ชี้ไปที่หัว คอควายชี้ไปที่หน้าอกของท่าน ข้อที่สาม อะไรคือผลของผู้ที่แสวงหาความรู้ศาสนาตามหะดีษที่สามสิบหก กอไก่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขา ขอไข่อัลลอฮ์จะทรงปกปิดความชั่วของเขา คอควายอัลลอฮ์จะทรงให้หนทาง ง่ายดายไปสู่สวนสวรรค์ งองูอัลลอฮ์จะทรงปลดทุกข์ให้กับเขา มีคำตอบแค่คำตอบเดียวนะครับ ถูกทุกข้อไม่ได้เพราะมีแค่ คำตอบเดียว นะครับ ฝากพี่น้องที่ร่วมติดตามถ้าหากท่านตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีรางวัลให้ส่งถึงหน้าบ้านของท่านยาซากุมุลลอฮุคอยรอนที่พี่น้องร่วมติดตามจนกระทั่งถึงตอนนี้ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนและเพิ่มพูนความดีความรู้ให้กับเราและพี่น้องทุกท่านนะครับ ร็อบบะนาซิดนาอิลมันวะรซุกนาฟะฮ์มา บารักัลลอฮุฟีกุมและอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์